กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกล ลาวไทย และก็ต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวลดกะพาพี่น้องมาย่างไก่พี่น้องเนาะ กับเขือ เอามาตำเพื่อว่าเฮ็ดแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ไก่บ่าวลดกะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ก็ใช้เวลาโดนเติบพี่น้อง นี่พี่น้อง ไก่แบบไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ไก่บ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นไก่พันธุ์เด้อพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะเป็นแจ่วหมากเขือเนาะ หรือว่าเนียนหมากเขือนั่นเองพี่น้องเนาะ มา มาพี่น้อง มากินกับบ่าวลดเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเนาะ พี่น้องได้หยังกินเนาะพี่น้อง คอมเมนต์เนาะ บอกบ่าวลดเด้อพี่น้องเนาะ กะเข้ามาแล้วกะอย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลดเด้อพี่น้องเนาะ กะฝากคอมเมนต์ไว้หลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลดจะมาตอบเนาะ กะจะตอบทุกคอมเมนต์หรือว่าทุกคำถามเนาะ ที่ถามมาเนาะ มาแซ่บๆ นำบ่าวลดเด้อทุกคน บ่าวลดกะขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลดเนาะ ชมคลิปจนจบเนาะพี่น้องเนาะ กะมาวันนี้บ่าวลดกะจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง